สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมมีเหยื่อ ตกปลาน้ำเช้านะครับสำหรับปลากระพงมาให้พี่ๆดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหยื่อตัวใหม่ที่ทำเพิ่มมานะครับ จะเป็นสีค่อนข้างที่จะสดเลยนะครับ สีจะเป็นสีสว่างมากๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับ สีที่สว่างชัดๆแบบนี้นะครับ จัดได้เลยครับ
ก็ยัง
มาพร้อมกับหัวจิก สิบกรัมนะครับเบ็ดท้องเป็นเบ็ด
ชั่วโมงค่ะข้อนะคะข้อความส่วนกลางทั้งหมด
สามทางเบอร์หกนะครับ ความแข็งอยู่ที่ สาม เอ็กซ์ ยกปลากระพงไซส์ หนึ่งโล สองโลนี้ได้สบายๆเลยนะครับ ยกขึ้นฝั่งได้เลยครับ ตัวนี้จะมีมากมายหลายสีเลยนะครับ ที่ทำเพิ่มมาแล้วก็ทั้งของเก่าด้วยนะครับ จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด สีนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้พี่ๆเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ตัวนี้งานน้ำเช้าไม่พลาดแน่นอนครับ ปลายางหางโต สาม นิ้วหัวจิก สิบ กรัม เบ็ดท้องเบอร์หก ความแข็ง สาม เอ็กซ์ ครับผม ขอบคุณมากครับพี่ๆครับ สวัสดีครับ